กระทา
ดูประกอบนั้นไม่ยากหรอก หาตัวร้อยมาสิเลย
อืม
ผัดเผ็ดนกกระทาครับผัดเครื่องก่อน
ผัดเครื่องให้หอมๆก่อนนะครับ
ผัดเครื่องเทศก่อนนะครับให้มันหอม เข้าเครื่องก่อนเสร็จแล้วเดือดสุดร้อนสุดก็เอา นกกระทาลงครับ เพิ่มหอมเครื่อง
ทำไมต้องใส่น้ำล้างครกลงไปครับ
เพราะว่าน้ำน้ำครกตำเครื่องครกใส่เครื่องเครื่องเทศ มันจะได้ เพิ่มความอร่อยเพิ่มความหอมเข้าไป ผัดเครื่องครับ
ผัดเครื่องต่อไปใส่
รอสุกครับ พริก พริกสดลงไป เพิ่มความเผ็ด
ใส่ใบ
กะเพราครับ
ใส่กะเพราลงไปครับ
เพิ่มความหอม
อืม
อืมหอม
น้ำยาปลาไหลโคกครับ น้ำยางู
ชมครับ
เสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน
ตักใส่จาน
ครับ
เมนูอะไรครับอีกรอบ
นี่เหรอ ผัดเผ็ดนกกระทาครับ น่าทานครับวันนี้นะ